นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของการกำจัดสนิม เจลกำจัดสนิม KERNIK Rust Remover ทดลองการใช้งานสำหรับผลิตภัณฑ์ V ฟุ้งกระจาย KERNIK เจลกำจัดสนิม ไม่ฟุ้งกระจาย ใช้งานได้อย่างแม่นยำตรงจุด ผลิตภัณฑ์ V เนื้อผลิตภัณฑ์เหลวอาจไหลเปรอะเปื้อน ใช้ปริมาณเยอะ KERNIK เจลกำจัดสนิมประหยัด ทดสอบการกำจัดสนิม ผลการทดสอบการกำจัดสนิม เจลกำจัดสนิม KERNIK สามารถกำจัดสนิมได้ดีกว่า ที่สุดของนวัตกรรมการกำจัดสนิม KERNIK